ตกใจหมดเลยอุ๋งอุ๋ง เมื่อกี้มายืนไหว้เซยไหว้ยอสวยยืนรอแม่อยู่ตรงนี้ แม่เพิ่งตื่นนอนนี่ค่ะ
แล้วทำไมแม่เพิ่งตื่นนอน
โอ้ไหว้ย่อสวยไหว้สวย อุ๋งเป็นเด็กไหว้สวยเลยกระเช้า
อะไรเธออย่าล้อฉันนะฉันอุตส่าห์ขึ้นมารับเธอนะฉันได้ยินเธอ
โอ้มาหามาหาโอ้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 ไม่รักได้ไงเนาะหื
เธอต้องรักฉันให้มากๆนะฉันอุตส่าห์ขึ้นมารับเธอตื่นนอนเลย
โอ้โห นี่หนอนบุ้งนี่หนูเกสบี้
เธอล้อฉันหรือเปล่า นี่เธอล้อฉันหรือเปล่า เฮ้ย
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก ขึ้นมารับจริงจังเว้ยได้ยินเสียงแม่ออกจากห้องปุ๊บวิ่งปูดขึ้นมารับโอ้นอนบุ้งของแม่แม่รักได้ไงเนาะเนาะนอนบุ้งเนาะแล้วดูสีที่ผัดขนสินอนบุ้ง
เธออย่าล้อฉันนะ ฉันอุตส่าห์ขึ้นไปรับเธอนะ
น่าเหมือนเขี้ยวจริงๆเลยเนาะเนาะ
เธอนี่จริงๆเลย
โอ้โห แม่ลงมาถึงนี่แล้วเขายังไม่โงหัวขึ้นจากชามมาหาแม่เลย มารอ เขากำลังโตและเขาก็กำลังหิว นี่แน่ <laughs> นี่เด็กอ้วนใครอ้วนเดี๋ยวตีเลย ตัวเขาแค่นี้มาเรียกเด็กอ้วน ย้ำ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  มันเขี้ยว หน้าเขี้ยวหน้ามันเขี้ยวสุดๆอย่ามาล้ออย่ามาแกล้งกัน แล้วโอ้โห คนนั้นก็หยิ่งเหลือเกินไม่มาหาแม่เลยนะคะวันนี้มีแค่อุ๋งอุ๋งไปรับแม่คนเดียว
เพราะคุณแม่น่าเบื่อค่ะ
คุณบี
จริงด้วยครับแม่น่าเบื่อครับ
ใหญ่เช แม่จ๋าเล็กมาหาแล้วแม่ไม่เล่นกับเล็กนะจำไว้เลยโอ้เขาแม่หันหลังหัววิ่งมาหาออกจากห้องน้ำมาหาแม่เลยใช่ไหมคะเอาสายยอมเอาหน้าออกจากถ้วยมาหาแล้วแม่ไม่สนใจเลยโอ้มาหาอีกอะ
ผมคิดถึงแม่มากเลยอ่ะ คิดถึงแม่ คิดถึงแม่สุดๆเลย
มันเที่ยวแล้ว นี่จะขุดถึงกี่โมงก็มันโมโห แม่ไม่สนใจเลย จะอาละวาดแล้วโมโห โมโห โมโห มันเขี้ยวเดี๋ยวดูทำหน้า มันเขี้ยวมันเขี้ยว